คอบบี้เมนูนะครับยังคงฝึกซ้อมหนักอย่างต่อเนื่องนี่ผมไปเจอมานะครับเป็นคลิปวิดีโอที่เจ้าตัว ซ้อมนอกเวลานะครับพยายามเพิ่มเรื่องของความแข็งแรงให้สภาพร่างกายเนี่ยสมบูรณ์แล้วก็ฟิตพร้อมฟุตบอลของรูเบน อโมริมในตำแหน่งกองกลางต้องใช้พละกำลังแล้วก็พลังงาน dynamic ที่มันสูงมากเตรียมพร้อมไว้ครับสำหรับโอกาสที่เจ้าตัวจะได้รับแต่ถามว่าตอนนี้ ได้รับโอกาสเยอะไหม ก็ต้องยอมรับว่าน้อยนะ นัดล่าสุดเจ้าตัวก็ไม่ถูกส่งลงสนามนะครับได้ลงเล่นเกมล่าสุดก็คือลงเป็นตัวสำรองแมตช์ที่พบกับไบรตันซึ่งถูกส่งลงไปในช่วงครึ่งหลัง สำหรับโอกาสของคอบบี้เมนู ตอนนี้ ด้วยความที่ยังน้อยอยู่นะทำให้ข่าวลือในการถูกจับมาโยงว่าอาจจะพิจารณาย้ายทีมในช่วงตลาดมกราคมก็ยังมีมาอยู่เรื่อยๆนะครับเป็นระยะระยะ ล่าสุดเนี่ยก็มีมิลเลอร์ที่เป็น gossip นะ อันนี้ฟังหูไว้สัก50หูนะครับแต่จริงๆแล้วว่าสโมสรที่ถูกจับมาโยงกับเมนูในเนื้อหาข่าวที่ผมกำลังจะอ่านต่อไปเนี่ยคือนาโปลีโอเครายงานมาจากมิลเลอร์ก็จริงนะครับแต่ว่านาโปลีกับเมนูก็ถูกจับมาเชื่อมโยงตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว นาโปลีนะครับกำลังพิจารณาที่จะขอยืมตัวคอบบี้เมนูจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยพวกเขานะครับต้องการนักเตะเข้าไปเติมเรื่องของขุมกำลังเชิงลึกและยิ่งตอนนี้เควินเดอบรอยมีอาการบาดเจ็บนะครับต้องพักรักษาตัวนานเหมือนกันนะทำให้นาโปลีเนี่ยพยายามมองหาทุกความเป็นไปได้ในการเสริมทัพช่วงตลาดมกราคมก็เดี๋ยวรอดูว่า จะทำยังไงนะ ถ้าเกิดแบบเมนูขอย้ายทีมแบบยืมตัว นาโปลีเนี่ยมิลเลอร์กล่าวอ้างว่าพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยรับผิดชอบนะครับจำนวน 100% ตลอดการยืมตัวครั้งนี้ด้วย ในส่วนโอกาสการลงสนามของคอบบี้เมนูถามว่า เจ้าตัว จะมีโอกาสได้เล่นไหมมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะนะครับ ตราบใดก็ตามที่รูเบน อโมริมมองว่ากาเซมิโร่กับบรูโน่เป็นคู่หู partner ที่เหมาะสมแล้วก็ลงตัวที่สุดเท่าที่จะสามารถหาได้จากทรัพยากรกองกลางที่มีอยู่ในทีมตอนนี้ ซึ่งคู่นี้ก็ดูเป็นกลางที่ดีที่สุดและในเวลานี้ของเรานะครับทั้งน้าเกษมทั้งบรูโน่นะ แต่มันก็ไม่ได้ตรงสเปค ไม่ได้ตรงตามความต้องการของอโมริมทั้งหมดหรอก ยกเว้นเสียแต่เราซื้อบาเลบ้าซื้อเอลิสแอนเดอร์สันอดัมวอร์ตันสตินเลอร์อะไรแบบนี้เข้ามา อันนี้พูดชื่อหมดเลยนะทั้ง4คนนะครับ ได้2จากใน4นี่ก็ผมเชื่อว่าทีมเราจะเจริญขึ้นเยอะนะเดี๋ยวค่อยไว้ก่อนนะครับเรื่องของซื้อขาย สำหรับโอกาสของคอบบี้เมนูเนี่ยในการลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดอาจจะมาในช่วงโปรแกรม African Cup of Nations คือเมนูเนี่ยไม่ได้ไปเล่นกับเขานะครับแต่จะมีนักเตะบางคนที่ไปรับใช้ทีมชาติ โดยเฉพาะไบรอันเอมเบโมนะครับในตำแหน่ง double ten ฝั่งขวา การที่เอมเบโมเนี่ยไปรับใช้ทีมชาติแคเมรูนใช่ไหม มีโอกาสที่บรูโน่ เฟร์นันเดสจะถูกดันขึ้นไปเล่นเป็น double ten ฝั่งขวา แล้วก็ใช้คอบบี้เมนูเนี่ยแหละครับเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางคู่กับกาเซมิโร่โดยมีมานูเอลอูกาเต้เนี่ยรอ standby เป็นตัวเปลี่ยน คือก่อนหน้านี้ รูเบนอโมริมเนี่ยเคยกล่าวนะครับว่าเขามองว่าเมนูเนี่ยตำแหน่งทับกับบรูโน่นะทั้งที่ความจริงแล้วอ่ะคุณสมบัติสเปคการใช้งานความสามารถของ2คนนี้ก็ต่างกันนะครับบรูโน่เป็น ผู้เล่นจอมทัพเบอร์10ใช่ไหม คอบบี้เมนูดูเป็นเบอร์8จุดเด่นจุดด้อยก็ต่างกันแต่ที่ความที่ มิดฟิลด์คู่กลางในระบบฟุตบอลอโมริมเนี่ยมันเล่นได้แค่2คนกาเซมิโร่ชั่วโมงนี้นะครับ จองแล้วคนหนึ่งบรูโน่กัปตันทีมเป็นคนสำคัญของอโมริมอันนี้ก็จองแล้วทำให้เมนูเนี่ย ได้เล่นลำบากเพราะ2คนนี้ขวางอยู่โดยบรูโน่ เฟร์นันเดสนะครับเคยเล่นเป็น double ten ตัวบนมาแล้วในยุคของรูเบนอโมริมฤดูกาลที่ผ่านมาแล้วก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ซึ่งก็คาดว่าน่าจะถูกใช้งานตรงบริเวณนั้นนั่นแหละจากการที่เอมเบโมนะครับต้องไปเล่น African Cup of Nations ในช่วง ปลายเดือนธันวาคมซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทีมชาติแคเมรูนเนี่ยจะเข้ารอบลึกขนาดไหน เฮ้ยโอนาน่า ช่วยหน่อยเว้ยช่วยให้แบบตกรอบเร็วๆ <laughs> แบบพูดแบบนี้มันก็ดูไม่ค่อยดีนะแต่แบบ เสียเอมเบโมไปเนี่ยมันเสียหายจริงๆนะแล้วไหนจะมีอามัดไอวอรี่โคสมาซาอุยโมร็อกโกอีกใช่ไหมโอ้ปวดหัวเลยแต่ที่หนักสุดสำหรับผมคือเอมเบโมนี่แหละนะครับโดยรูเบนอโมริมนะครับก็ทำการตอบคำถามนักข่าว เกี่ยวกับโอกาสที่นักเตะบางคนซึ่งไม่ค่อยได้ลงสนามมากนักอาจจะพิจารณาขอย้ายทีมนะยิ่งโอ้โหตกรอบคาราบาวครับไปด้วยนะแม่งเตะวีละนัดก็คือพรีเมียร์ลีก อาจจะมีนักเตะขอย้ายทีมช่วงมกราเพื่อโอกาสในการเล่นฟุตบอลโลกปี 2026 คอบบี้เมนูเนี่ยอยู่ในข่ายนะครับเช่นเดียวกับอาจารย์ดูโจซัวเซิร์กซีด้วยอโมริมเนี่ยกล่าวว่าหลายอย่างสามารถเกิดขึ้นได้นะนักเตะบางคนต้องการลงเล่นเพื่อฟุตบอลโลก แต่เราก็ต้องการที่จะ เก็บแล้วก็รักษาขุมกำลังเชิงลึกให้ได้มากที่สุด และเราก็ต้องการนักเตะใหม่เช่นเดียวกัน เราจะดูทุกความเป็นไปได้ ในช่วงตลาดมกราคมผมคิดว่าทีมยังสามารถพัฒนาได้อีกนะ เราจะทำบางอย่างในตลาดมกราคมแน่นอนโอเค เดี๋ยวไปรอดูกันได้เลยอยากให้ถึงมกราคมเร็วๆแล้วเนี่ยผมนี่ลุ้นกองกลางนะ แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่ง วิงแบ็กซ้ายเนี่ย จะว่าไปพูดถึงวิงแบ็กใช่ไหม แล้วยิ่งถ้าเกิดอามัดไม่อยู่เนี่ย วิงขวาเป็นดาโลวิงซ้ายเป็นดอกู สวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่ 4 เดือน 11 ปี 2568 ขอคนละ1ไลค์นะครับ ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 700 ไลค์นะฮะ เปิดการมองเห็นให้กับช่องของเรา คนจะไม่กดไลค์ให้กูก็เพราะเรื่องดอกูกับดาโลตะกี้นี่นั่นแหละ แล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING การันตียอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรัง ทิ้งช่องทางการสั่งไว้ที่ description แล้วก็ปักหมุดคอมเมนต์วิดีโอ YouTube ด้านล่าง ฝากเครื่อง KAÏ Trimmer แล้วก็ KAÏ Cleanser นะครับ มี 2 สูตร สูตรอุ่นแล้วก็สูตรเย็นช่วยระงับกลิ่นแล้วก็ดูแลผิวน้องชายนุ่มชุ่มชื้น 72 ชั่วโมง ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ KAÏ GROOMING All New Suzuki Fronx The Icon Drive นิยามใหม่ของการขับขี่ในแบบที่เป็นคุณ โดดเด่นด้วยดีไซน์เฉพาะตัว มั่นใจทุกเส้นทางกับเทคโนโลยีความปลอดภัย Suzuki Safety Support สุดครบครัน All New Suzuki Fronx ที่สุดของความคุ้มค่า พร้อมให้คุณสัมผัสได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ Go with you by SUZUKI ทุกประตูสู่ชัยชนะ ขับเคลื่อนไปกับ Suzuki มากันที่ Breaking News หลังจากที่มีการยืนยันนะครับว่าวิกตอร์เปเรล่าถูกวูแฮมตันปลดออกจากตำแหน่ง จอห์นเพอร์ซี่นะครับผู้สื่อข่าว tier 1สายมิดแลนด์จากสำนักข่าวเทเลกราฟก็ให้ข้อมูลว่า จริงๆแล้ววูฟอ่ะ ไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงตำแหน่งของโค้ชหรือว่าผู้จัดการทีมอยู่ตลอดเวลาหรอก แต่ผลการแข่งขันนี่มันไม่ได้ไง สุดท้ายก็จำเป็นต้องปลดวิกตอร์เปเรล่า และณตอนนี้นะครับตัวเต็งที่จะเข้ามารับงานคุมทีม มาแรงที่สุดนะครับก็คือแกรี่โอนิลนะ แต่อย่างไรก็ตามเฮียเทนเอริกเทนฮาก อดีตบอสของแมนยูไนเต็ดก็เป็นหนึ่งในแคนดิเดตที่สโมสรพิจารณาอยู่ด้วยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมว่าภายในวัน 2 วันนี้แหละ น่าจะเคลียร์แล้วว่าวูแฮมตันนะครับนายใหม่ บอสคนใหม่ของทีมหมาป่าจะเป็นแกรี่โอนิลหรือว่า เฮียเทนเอริกเทนฮากนะ แต่ท่านผู้ชมครับรายงานมาล่าสุดจากเดวิดออนสตีนนะครับแกรี่โอนิล ซึ่งเราอ่านไปเมื่อตะกี้นี้ว่าเป็นเต็งหนึ่งตัดสินใจไม่รับงานคุมทีมวูฟแฮมตันนะ หลังจากได้มีการพูดคุยเบื้องต้นกับสโมสร โดยแกรี่โอนิลนะครับรู้สึกว่า อาจจะยังไม่เหมาะสมนะกับเขาในเวลานี้ก็เลย ถอยก่อนดีกว่าเอาแล้วไง แบบนี้เฮียเทนเอริกเทนฮากทางสะดวกแล้วไหมครับหรือจะเป็นคนอื่นจริงๆนอกเหนือจากรายชื่อของแกรี่โอนิลแล้วก็เอริกเทนฮากนะครับก็มีไมเคิลคาริก ร็อบเอ็ดเวิร์ด และรวมถึงโอเล่กุน่าโซชาที่ถูกจับมาโยงกับวูแฮมตันด้วยทีนี้มากันที่ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับท่านผู้ชม ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับคอนเฟิร์มว่ารูเบนอโมริมแล้วก็บอร์ดบริหารนะครับอินีออสที่ดูแลบริหารจัดการเรื่องโปรเจกต์ฟุตบอล เริ่มมีการพูดคุยกันแล้วเกี่ยวกับตลาดซื้อขายนักเตะมกราคมที่กำลังจะมาถึง ตอนนี้ก็ เดือนพฤศจิกายนนะครับ อีกแป๊บๆก็มกราคมปีใหม่ ซึ่งเป็นตลาดที่สำคัญมากๆในฤดูกาลนี้นะครับ เป็นตลาดช็อตแก้ เป็นตลาดที่จะเสริมเรื่องของขุมกำลัง คือแมนยูไนเต็ดจริงอยู่ว่าปีนี้ เหลือรายการให้ลงเล่นอีกเพียงแค่2รายการพรีเมียร์ลีกแล้วก็เอฟเอคัพที่ยังไม่ได้เตะนะครับ แต่ถามว่า ขุมกำลังที่มีอยู่เนี่ยพอไหม ผมมองว่ายังไม่พอนะ เราก็ได้เห็นไปแล้วนะครับในเกมเจอไบรตันขนาดแม่งนำ 3-0 นะ มีการเปลี่ยนตัวนะครับให้ตัวสำรองลงไปเล่น โอ้โหรูปเกมนี่ หนักเลยโดน 3-2 คุณภาพของตัวสำรองทดแทนตัวจริงไม่ได้ดีนะวันนั้นสุดท้ายมาชนะ 4-2 โดยรูเบน อโมริมนะครับได้ส่งข้อความที่ชัดเจน ว่าเขาต้องการนักเตะที่สามารถใช้งานได้ในทันที keyword อยู่ที่ตรงนี้นะครับเขาต้องการนักเตะที่สามารถใช้งานได้ในทันที แนวความคิดคือเจ้าตัวนะครับไม่ต้องการเซ็นผู้เล่นในลักษณะยืมตัวมาใช้งานเพราะมันไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้มันอาจจะดูดีแก้ขัดได้แบบระยะสั้นแต่เขาต้องการเซ็นสัญญาถาวรกับนักเตะที่จะอยู่ในแผนงานที่วางหรือคุยกันเอาไว้มากกว่า โดยอโมริมเองก็เคยให้สัมภาษณ์นะครับพูดถึงประเด็นเรื่องนี้เหมือนกันนะเขาบอกว่าเราต้องการจะซื้อนักเตะที่เรามั่นใจว่าไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆ นั่นคือแนวคิดของเรา เราไม่ได้จะซื้อนักเตะสักคนเพราะต้องซื้อเฉยๆนะ ผมไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในช่วงตลาดมกราคมหรอกแต่แน่นอนว่าเราคิดอยู่เสมอว่าเราจะพัฒนาทีมได้อย่างไร เมื่อถึงตลาดมกราคมตลาดซื้อขายนักเตะเปิด เราจะสามารถทำอะไรบางอย่างได้ถูกต้องมากขึ้น ก็มีข้อมูลจากฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับอัปเดตในตำแหน่งกองกลางนะซึ่งแมนยูก็มีข่าวโยงกับนักเตะหลายคนโดยโรมาโน่เนี่ยบอกว่า ผมเชื่อว่าแมนยูไนเต็ดต้องการตัวอดัมวอร์ตัน เป็น list เบอร์ต้นๆเลย เพราะแมนยูไนเต็ดเนี่ยติดตามดูฟอร์มการเล่นของนักเตะคนนี้มานานแล้วแต่ก็ต้องยอมรับว่าสถานะของวอร์ตันในการจะย้ายกลางคันตลาดมกรา เป็นไปได้ยากนะครับท่านผู้ชมนึกภาพคริสตัลพาเลซปล่อยอดัมวอร์ตัน ให้กับแมนยูต้นปีนี้ออกไหม ผมนึกไม่ออก แต่ถ้าเกิดจบฤดูกาลนี้ช่วงซัมเมอร์ผมว่าเป็นไปได้ที่วอร์ตันจะย้ายโดยอดัมวอร์ตันนะครับถือว่าเป็นนักเตะ ในสเปคคุณสมบัติที่แมนยูไนเต็ดยังไม่มีในเวลานี้นะครับ ตัวคุมจังหวะ กำหนด กระแสเกมขยับจับจ่ายออกบอลสั้นยาว ก็ยังไม่มี feel แบบนี้เลยนะ แล้วเราก็ต้องการมากนะครับ อย่างไรก็ตามโรมาโน่ก็พูดอีกชื่อหนึ่งก็คือเอเลียตแอนเดอร์สัน ที่ก็เพิ่งแสดงให้เห็นนะครับว่าเจ้าตัวเนี่ย เล่นได้ดีมากแค่ไหนนะ ในเกมนัดล่าสุดที่เจอกับแมนยูไนเต็ดนะครับเขาเป็นกองกลางอีกสไตล์หนึ่งจะเพิ่มเรื่องของพละกำลังแล้วก็พลังงานมา แต่ณเวลานี้ความเชื่อมโยงของพวกเขา อันนี้เขาหมายถึงเอเลียตแอนเดอร์สัน ก็ยังห่างไกลกับแมนยูไนเต็ดค่อนข้างมากนะ ถ้าแมนยูไนเต็ดจะกระโดดเข้าไปหาแอนเดอร์สัน ก็ดูจะมีโอกาสเมื่อกาเซมิโร่เตียอำลา นั่นแสดงว่าตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางของแมนยูไนเต็ดจะว่างลง ถ้าเขาต้องการสไตล์แบบคุมพื้นที่ เล่นเกมรับวิ่งขึ้นวิ่งลง หรือว่าช่วยออกบอลได้ เอเลียตแอนเดอร์สันถือว่าตอบโจทย์ คือเมื่อไปเทียบกับอาร์เซนอลเชลซี แล้วก็ลิเวอร์พูล พวกเขามีจำนวนมิดฟิลด์ตัวกลางมากกว่าแมนยูไนเต็ดแต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าแมนยูไนเต็ดจะสนใจเขาจริงจัง อาจจะจับตาดูแต่ไม่ได้จริงจังก็ได้ ณ เวลานี้ผมยังไม่ได้รับรายงานตรงนี้ แล้วก็อีกชื่อหนึ่งที่มีน้ำหนักมากๆ แล้วก็เป็นข่าวโยงด้วยในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ถึงขั้นไปคุยกับไบรตันเป็นกิจจลักษณะเลย ก็คือคาร์ลอส บาเลบา สุดท้ายนะครับดีลนี้ไม่เกิดขึ้น เนื่องจากไบรตันต้องการเก็บตัวไว้อีกปีหนึ่ง แล้วก็ตั้งค่าตัวสูงด้วยแมนยูก็เลยถอย คาร์ลอส บาเลบาดูจะเป็นนักเตะในอุดมคติของรูเบน อโมริม เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหากว่าแมนยูไนเต็ดต้องการตัว จริงๆอ่ะนอกเหนือจาก 3 รายชื่อนี้ อีกหนึ่งรายชื่อนะครับ แต่นี่ไม่ได้มาจากโรมาโน่มาจากเบนจาคอบก็คือสตินเลอร์ ซึ่ง รายชื่อนี้สตินเลอร์ก็ดูมีน้ำหนักมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่า คนที่ให้ความสนใจ ก่อติดดูฟอร์มการเล่น มาเองเลยครับก็คือเจสันวิลค็อกผอกีฬา ทีนี้กลับมาที่โรมาโน่นะครับ จากการที่แมนยูไนเต็ดไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป ก็อาจจะส่งผลอย่างมากในการคว้านักเตะคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น การปรับปรุงทีมระดับสูง การซื้อตัวนักเตะ การไปคุยเรื่องของโปรเจกต์ฟุตบอล มันก็อาจจะขึ้นอยู่กับอันดับในตารางคะแนนของพวกเขาหลังจบฤดูกาลนี้ ในส่วนของตลาดมกราคม ก็ต้องไปดูกันอีกทีว่าแมนยูไนเต็ด จะมีโอกาส ที่จะสามารถเซ็นสัญญาเป้าหมายที่พวกเขาเล็งไว้ในช่วงซัมเมอร์แล้วมาเซ็นในช่วงมกราหรือเปล่านะ เรื่องพวกนี้มันบอกยากจริงๆนะครับ ไม่มีใครรู้ในโลกของฟุตบอล มันก็ขึ้นอยู่กับโอกาสนั่นแหละ ในการย้ายทีม แมนยูก็จะมองดู ทุกทางเลือกนะที่เป็นไปได้ จากที่เราฟังนะครับ ข้อมูลในส่วนตรงนี้อโมริมดูไม่ค่อยสนใจนะ นักเตะในลักษณะยืมตัว อันนี้มุมผมนะ ผมไม่ติดนะ ถ้าเกิดแบบยืมมาแก้ขัด 6 เดือนอะไรแบบเนี้ย แต่เขาดูอยากได้นักเตะในลักษณะแบบเซ็นมาเลยถาวรอยู่กับทีมแบบยาวๆเพราะนี่เขาก็พูดเองว่าเขาไม่อยากเปลี่ยนนักเตะบ่อยๆรายชื่อที่ผมอยากได้มากที่สุดนะครับเป็นการส่วนตัวก็ยังคงเป็นชื่อเดิมคืออดัมวอร์ตัน ซึ่งเราคุยกันตั้งแต่ น่าจะปีที่แล้วนะรายชื่อเนี้ยถ้าเกิดใครจำกันได้ดีนะครับ ผมชอบเขามานานแล้วนะวอร์ตันน่ะแต่ถ้าเกิดจะถามว่าอันนี้คือไม่ใช่ในความคิดส่วนตัวนะ เอาแบบฟอร์มการเล่นเพียวๆเลยและผมรู้สึกว่าเข้ามาช่วยยกระดับการเล่นให้แมนยูได้เนี่ย ก็หลีกหนีไม่พ้นเอเลียตแอนเดอร์สันนั่นแหละนะครับดูครบเครื่อง เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้เพิ่งมาเด่นตอนเจอแมนยูนะ ช่วงก่อนหน้านี้ก็เป็นตัวหลัก เป็นตัวแบกพูดได้ง่ายให้กับแดนกลางของฟอเรสต์ แต่ด้วยความที่สภาพทีมครับหลังรั่วหน้าไม่คม มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของโค้ชเจ้าตัวที่เล่นกองกลางก็ช่วยไม่ไหวแล้วครับ เด็กคนนี้มีแววเก่งมาตั้งแต่เล่นเยาวชนให้กับนิวคาสเซิลแล้วนะครับสาริกาดงก็ไม่ได้อยากจะปล่อยหรอกนะโดนบีบเรื่องของกฎการเงินตอนนั้น แล้วก็ตัดสินใจ ปล่อยมาอยู่กับฟอเรสต์ อนาคตของเอลิสแอนเดอร์สันน่ะ ผมฟันธงเลยแล้วกันผมมั่นใจมากว่าจะได้เล่นให้กับทีมใหญ่แน่นอนหากไม่ไปซวยมีอาการบาดเจ็บซะก่อน ด้วยพรสวรรค์แล้วก็ทักษะฝีเท้านะครับเจ้าตัวโดดเด่นจนถูกเลื่อนนะจากทีมเยาวชนนะครับให้ขึ้นมาติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่แล้วก็ปัจจุบันได้รับความไว้วางใจจากโทมัสทูเคิล เจ้าตัวก็ตอบแทนความไว้เนื้อเชื่อใจในเกมเจออันดอร่าแล้วก็เซอร์เบีย ลงไปเล่นและทำผลงานดีคว้า MVP Man of the Match ได้ทั้ง2นัดเลย แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับเจ้าตัวก็ถือว่าสร้างชื่อให้กับตัวเองนะอยู่ในชุดแชมป์ยุโรปนะครับของรุ่น U21 ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งก็เพิ่งผ่านพ้นไปณตอนนี้สถานะทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่นะครับก็ถือว่า พัฒนาการเนี่ยแซงหน้าวอร์ตันและรวมถึงคอบบี้เมนูไปแล้วด้วยจุดที่ทำให้ทูเคิลชื่นชอบนะครับคือเป็นกองกลางที่มีพลังงานไดนาโมสูงมาก มีความอึดนะที่จะวิ่งขึ้นลง cover ทุกพื้นที่ได้ตลอดทั้งเกม แล้วก็ช่วยออกบอลสั้นยาวได้เป็นกองกลางสมัยใหม่นะครับในลักษณะเบอร์6กึ่ง8แล้วก็ยืนเป็นคู่หูนะเคียงข้างกับไรนะครับได้อย่างลงตัว ทีมที่ต้องการยกเครื่องแดนกลาง ย่อมมองตาเป็นประกายอยู่แล้วครับนี่คือ ข้อมูลคร่าวๆนะเรื่องของเอเลียตแอนเดอร์สันนะครับ แล้วท่านผู้ชม ชื่นชอบใครนะหรือสนใจทั้งคู่เลยทั้งวอร์ตันทั้งแอนเดอร์สันหรือชอบสติลเลอร์หรือยังชอบบาเลบ้าอยู่หวังว่าเฮ้ยหลังจากนี้ขอให้ฟอร์มดีนะ กระตุ้นตัวเองหน่อยน้อง อย่าหลุดไปไกล จริงๆผมก็ โอเคนะกับมุมมองความคิดหรือว่าสิ่งที่ เจ้าตัวเนี่ย คือพยายามแสดงออกอะชัดเจนว่ารักแมนยูอะใช่ไหมไปถ่ายรูปกับแฟนบอลแมนยูหลังจบเกม มีมือลั่น up story อะไรแบบเนี้ยโอลด์แทรฟฟอร์ดก่อนเกมไอ้ story อะ หรือแม้กระทั่งข่าวนะครับจาก tier หนึ่งที่ก็ ตรงกันว่าอยากย้ายมาแมนยูมากเป็นคนมีจุยอ่ะคือเราชอบนะนักเตะที่มีใจอยากเล่นในทีมเราแต่ กระตุ้นฟอร์มการเล่นหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสำหรับเนื้อหาสาระ ความบันเทิงที่นำมาฝากกันในวันนี้ถ้าเกิดชื่นชอบขอคนละ1ไลค์ฝากกดติดตามไปกันด้วยนะครับขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนเครื่องเล็มขนน้องชาย KAÏ GROOMING อยู่ตรงนี้นะครับรถยนต์คุณภาพซูซูกิแล้วก็ NF Streaming นะครับให้บริการแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งสุดคุ้มสแกน QR Code และไปเลือกใช้บริการกันได้ท่านผู้ชมท่านใดมีปัญหาในการใช้งานนะครับแอดมินตอบช้าสามารถแจ้งเรื่องมาได้ที่ Inbox Fanpage ArmMear นะครับส่งเลขบ้านมาแล้วผมจะเป็นคนกลางในการนำไปประสานงานแล้วก็รีบให้แอดมินเข้ามาดำเนินงานแก้ไขในทันทีฝากกันไปด้วยนะครับ NF Streaming เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ